จาก 9,600 ลดเหลือ 500 บาท
เขาบอกว่าลด 80% เลยนะน่ะอุ้ย
นี่รถ
ไม่มีลดด้วย
เอาเกิน
หลายคันเลยดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โกงครับเล่นบาคาร่าได้แล้วไม่จ่าย ลบ user ทิ้งแต่ต่อแอดมินไม่ตอบ
TrueMoney 500ผมขอดีกว่าไม่ต้องซื้อแล้ว
แจก FC ดีกว่าใครจะเติมทันกดไปเลย
<laughs> สวัสดีครับผม
พวกเราช่อง DOM ครับผม กับ
อยู่กับรายการโกงไหมครับนะฮะในวันนี้เนี่ยผมเดี๋ยวเราจะมาเอาใจวัยรุ่นตั้ง ice wall กันหน่อย
อะไรรุ่นตรงไหน
เพราะว่ามีนะครับน้องคนหนึ่งทักผมมาเนี่ยพี่ผมไม่มีรหัสจะเล่นแล้ว อยากซื้อมากเลย ID Free Fire เนี่ยพี่ช่วยดูให้หน่อยมันการันตีราคาครับผม 9,000 แต่เอามาลดขายเหลือ 500เงี้ย 5,000 กว่าบาทเอามาลดขายเหลือ 300เงี้ยเพื่อนๆซื้อได้จริงหรือเปล่า
อันดับแรกยังไม่รู้ว่าซื้อได้จริงหรือเปล่านะแต่เราถ้าซื้อได้จริงเนี่ยเป็นการโฆษณาที่ค่อนข้างจะ เกินจริงไปนิดนึง
อ่ะแล้วถ้าซื้อได้จริงนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลองขายกันดูแล้วมาดูกันว่าเราจะได้ตังค์มาเท่าไหร่
นะคือต้องบอกว่ารหัส ID เป็นการซื้อขายที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ ตั้งแต่สมัยรหัส PB อะไรเงี้ยมันก็เป็นมูลค่าที่จับต้องไม่ได้แต่ว่ามันก็คือมูลค่าที่แบบซื้อขายกันได้จริงๆ
อ่ะเข้ามาที่หน้าเว็บก่อนหน้าเว็บ interface ตอนแรกเป็นไง
ทุกคนเห็นว่าเป็นหน้าเว็บหรือว่าหน้าเว็บสวยงามอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปเชื่อหลงเชื่อ 100% นะครับแต่เราก็ไม่ได้แบบไปปรักปรำเขาว่าเขาเป็นเว็บโกงนะ
ดำจิ้มมา1 ID
จาก 9,600 ลดเหลือ 500 บาท
เขาบอกว่าลด 80% เลยนะน่ะ
โอ้โห
ดูการสั่งซื้อ TrueMoney Wallet มันเป็นช่องทางที่แบบว่าตามปลายทางไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เฮ้ยดูดิมีแสงรอบตัวด้วย
อะไรที่แฟนซีพวกนี้มันจะแพงนะกับแว่นอะไรเงี้ยถาวรนะครับมีเสื้อโห เป็นเซ็ตแหละคือถ้าเราเล่นจริงๆเราจะไม่มีพวกนี้เลยต้องเติมแบบเป็นพันเลยนะ
แต่ต้องบอกว่าเว็บนี้เราไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บนี้แล้วก็ไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นเว็บนี้โกงนะเราจะลอง test ซื้อดูจริงๆ
เฮ้ย
นี่มีรถ
ไม่มีลดด้วย
เอาเกิน
หลายคันเลยดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอางี้เราก็ซื้อเลยดิ500เองเราได้ลดในราคา500เองนะ
เพราะปกติต้องเติมแบบเป็นหมื่นนะครับ500
เดี๋ยวซื้อนะครับบัตร TrueMoney 500 บาทนะครับ
สาม เฮ้ยดำ TrueMoney 500ผมขอดีกว่าไม่ต้องซื้อแล้ว
แจก FC ดีกว่า
คุณแจกจริงเหรอ
แจกเลยถ้าไลค์ครบ 50,000 ไลค์นะครับ
ได้เลย
เราก็ทำการกรอกหมายเลขบัตร TrueMoney ไว้นะครับ กดปุ๊บ
โอ้โห
เอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เหรอ
เรียบร้อย
เอาละครับทุกคนเราจะโดนหรือเปล่าใครจะเติมทันกดไปเลย
<laughs> แนวคิดแบบในทางที่ไม่ดีของผมนะคือจริงๆอ่ะบัตรทรูได้ถูกส่งไปแล้วเว้ยแล้วเราโดนโกงไปแล้วด้วย ผมว่ากดไม่ได้เฮ้ยหรือเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะเรียบร้อยสำเร็จด้วย
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารหัสจะเข้าอีเมลเราหรือเปล่านะครับส่งให้ภายใน1 นาที
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะฮะ
อันดับ ได้ยังนะรหัสอ่ะไม่มีส่งอีเมลมาเลยนะครับไหนลองเช็คสถานะดีกว่ากดอี
กดผมเชื่อกด
แล้วลองดูรหัสที่เราซื้อไปยังอยู่ไหม
854เนี่ย
แล้วลองซื้อที
ยังอยู่ด้วยนะทุกคน ก็ยังซื้อได้อยู่
ทีนี้เนี่ยเขาก็มีให้กดติดต่อนะครับผ่านไลน์ เฮ้ย
ก็ได้ปกติเฮ้ยโหเพื่อนเป็นหมื่นอ่ะเพื่อน
เพื่อน
ชัดเลยใช้ชื่อดำหนดดมนี่แหละเอา
แชท ใช้ไลน์จริงนะ
เรามารอดูเนี่ยตอนนี้
ไลน์ Official เนี่ย รูปโปรไฟล์
ไม่มี
ไม่มีรูปโปรไฟล์คือรูปอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะว่าบัตรที่เราเพิ่งซื้อเมื่อกี้เนี่ยถูกเติมไปยังนะ
เติม
ปั้ม
ยืนยัน รหัสนี้ถูกใช้งานไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าเรายังไม่ได้หัดรหัสหรือหัดอะไรมาเลย
อันตรายมากนะเพื่อนๆเพราะว่าราคาที่เขาเอามาโชว์ในเนี้ยซึ่งมันแบบล่อตาล่อใจอ่ะแบบ feel แบบน้องๆหนูๆแบบพอจับต้องได้
500 บาทด้วยนะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เห็นมีเพื่อนในไลน์หมื่นคนน่ะอาจจะโดนโกงไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ
แล้วอีกอย่างนึงครับจำไว้นะเพื่อนอย่าโอนเด็ดขาดและยิ่งถ้าเป็นแบบให้กดเลขบัตรทรูลงไปในเว็บเขาเนี่ย
เหมือน
คือเราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนเติมของเราไปเราไม่รู้ว่าเราโอนไปให้ใครนะครับ
ใช่
เราลองเอาชื่อเว็บไป search ใน Google หน่อยว่าเว็บนี้โกงไหม ลองเข้าไปดูเพียงทันทีดิใช่เว็บนี้ปะเฮ้ยนี่ไงเว็บเดียวกันเลย
กดเข้าไปดูสิ
เฮ้ย
อ้าว
ใช่แล้ว
เว็บเดียวกันครับน้องๆมีคนมาตั้งกระทู้ครับว่าเว็บนี้โกงไหมโกงครับเล่นบาคาร่าได้แล้วไม่จ่ายลบ user ทิ้งแต่ต่อแอดมินไม่ตอบ
อ้าว
อ้าวเกี่ยวอะไรกับบาคาร่า
เฮ้ย มันอาจจะเคยเป็นเว็บบาคาร่ามาก่อนนะเพื่อนๆ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันเกรียนไหมผมแค่ไม่กล้าเสี่ยง
โกงครับลองแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย มีคนโดนเหมือนเราแล้วนะฮะ
โกงครับเพิ่งโดนมา เรียบร้อยนะทุกคนแสดงว่า
เรียบร้อย
พวกเราโดนโกงอีกแล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นเว็บซื้อขายรหัสนะครับอย่าไปซื้อเลยส่วนใหญ่จะเป็นโกงหมดเท่าที่ผมศึกษามานะถ้าเป็นซื้อออนไลน์เนี่ยก็เสี่ยงหมดนะครับทางที่ดีคือเจอตัวเลยถ้ามันโกงแล้วก็ดึงคอมมาเลย
มาดิกูมาแล้วเนี่ยมึงจะเอายังไง
แต่เราเนี่ยโดนโกงไปแล้วแน่นอนเพราะว่าทางพันทิปก็ชัดเจนนะเหมือนที่ต้นคลิปที่เราบอกไว้คลิปนี้ถ้าถึง 50,000 ไลค์ เราจะแจก
1 ล้านบาท
เฮียมึงขยันแจก <laughs> มึงขยันแทรกอะ
แจกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับจะเราแจกบัตร TrueMoney เพื่อให้น้องๆไปเติมเกม Free Fire เรื่องเองนะไม่ต้องไปซื้อรหัสนะเพราะซื้อทีไรโดนโกงตลอด
ใช่ หรือถ้าเว็บไหนเนี่ยซื้อขายได้จริงก็ทักมาสปอนเซอร์เราได้ครับสำหรับ EP นี้วัยรุ่นตั้ง ice wall ก็ไปเล่นที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากเล่น